สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุผู้สุคนพี่น้อง ยายอุบลพามาหยังยายอุบลพามาให้มาหน้าบัดนี้พี่น้อง เราเบิ่งแน่เขาก็ได้ฝนตกมาน้ำหงพ่อเจ้าไอ้แจหงน้ำคันไถหงโอ้ยหงน้ำแจไถแก อันห้องรถไถนี่แม่แกให้แกหน้าแม่พี่น้อง แต่ก่อนนี่ยายอุบลมานี่น้ำมูนี่สิมีแต่บักหอยเด้บักหอยขึ้นบักหอยนาน่ะแม่แต่ว่าซุมื้อนี่บ่มีแล้ว อันนี้ฟังนี่นะเป็นนางยายบุญได้นี่บนนี่มันเป็นมันคุมแน่เนาะพี่น้องมันก็เลยมีน้ำ บัดนี้ฟังทางนี้นี่เป็นของเพิ่นนี่เขาเขียวเขียวนี่เขาเขียวเขียวมาแน่นี่พี่น้องเพิ่นวานที่หลัง เพิ่นวานที่หลังบัดนี้เพิ่นศพแน่เนาะเพิ่นก็เลยเขียว บัดนี้ทางหน้าของยายบุญนี่เบิ่งแน่พี่น้องมันห่างค่ะอีหลีนะมาลงตรงเตงอยู่ ก็เลยว่าคันบ่เฮาบ่หัวซ่ามาเฮ็ดน่ะ คือสิบ่ได้กินข้าวพี่น้อง คือสิบ่ได้กินข้าวยายบุญก็เลยเอา มาลุยจักหน่อยหนึ่ง ห่างคักห่างแน่พี่น้องเอ้ย ห่อข้าวห่อน้ำมานำบุญเด้บ่เนี่ยห่อข้าวห่อน้ำมานำ สิมาลกหญ้า ลกหญ้าแน่สามไปน้ำจักว่าสิเฮ็ดจังใดจักสิเฮ็ดสภาพใดเด้พี่น้อง นี่มันมีน้ำเอาจอไอ้แจขึ้นมาสิ บัดนี้ปัญหาของมันมันมีที่ว่า นี่เป็นกอหญ้าดิพี่น้อง บัดนี้นี่ถ้าแรงมามันสิมีโตอันนี้นี่เห็นบ่นี่ นี่มันสิมีโตจุดจีนี่พี่น้องโดดตายเบิดเขา อันนี้เป็นปัญหาของชาวนา ศัตรูพืชล่ะพี่น้องเนี่ยศัตรูพืชโตไล่กาดเลยนี่เขาเอิ้นบักสัตว์ดำได้นี่ แมงจุดจีนี่สัตว์ดำเลยได้นี่ จอกอเขาจออันต้นเขานี่ให้ว่ามุนเอเล่อันที่เขียวๆนี่เป็นตอตอกอกอนี่มันมาเป็นหญ้าได้พี่น้อง คนมันมาเป็นเขาได้หญ้าเขานกได้อันนี้หญ้าเขานก ต้นเขาก็ต้นหญ้ามันต่างกันต่างกันเด้ นี่แหละปัญหาของมันน่ะปัญหาของมันน่ะเอาเจ้าว่าเฮ็ดจะได้สิได้กินข้าวบานนี่พี่น้อง พูนขวยสาขวยสางยายบนไปพูน พุ่นเขียวเขียวต้นยูคาอุ้มทุ่มอิมทิมพุ่น บัดนี้เป็นเดินเป็นเดินเป็นเดินอยู่นี่จักเสียจังไดบัดนี้ สิได้กินซ้ำใดก็บ่รู้นะเขาเนาะ อันที่เขียวเขียวนี่มันบ่แม่นเขา พี่น้อง มันเป็นหญ้าเขานก กะสีมาลุยเบิงจักระยะจักวางจักข้าวเนี่ยหามันได้กินเฮ็ดจังไดละบาทนี่ ห่อเขาห่อน้ำมาน้ำเลย เป็นกอแตกพะยะพะยะอยู่หญ้าเขาเอิ้นหญ้าอีหยังหญ้ายิเกหญ้าอีหยังบุ โอ้โพดโพอีหลีพี่น้องเอ้ย ยายบนมาเห็นเราท่อ นี่ของเพิ่นก็ยังว่าไข่อยู่ได้นี่ เนี่ยฟังเท่าเนี่ยของเพิ่นยังไข่อยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดกับไห้กับหน้าบัดนี้ ปัญหาของชาวนากันนี่แหละมันก็มีแบบนี้แหละปัญหาของชาวนา ว่ามันเป็นแนวใดมันเป็นน้ำฟ้าฝน ชลทานบ่ดีนี่ล่ะเฮ็ดให้เฮา ท้อแท้ มันบ่มีความหวังอีหยังกับการที่เฮาเป็น มีอาชีพเป็นเกษตรกรเนี่ยเป็นเกษตรกรรมกระดูกสันหลังของชาติเนี่ยมันบ่ไหวแล้วอัน ปัญหา ในเรื่องฟ้าฝนก็หลาย ปัญหา ราคาข้าวก็บ่ดี โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวยายบนสิ พาไปเบิ่งว่าอยู่บนจังใดกินจังใดบาดนี้เอาอีหยังมาเนี่ย พี่น้องสัมภาระของยายบน สัมภาระหยังมาตี ห่อข้าวห่อน้ำพี่น้องเอ้ย เอาสาดหน่อยมาพร้อมเด้จักว่าสิได้นั่งได้บ่ หมดหลายหลายอยู่ใต้ห่มไม้นี่ หมดหลายคักหลายแน่เอามีดมานำเอามีดมาปาดอัน เอาไว้ทำมาปาดอัน ตัดอันนั่นไหมตัดไอ้ หญ้ากับตัดอันผักบุ้งไปให้หอยเมื่อแรงน้ำพี่น้องถงเขามาเครื่องถงเขาเปลือกเฮาจักสิเฮ็ดสภาพใดพี่น้องเอ้ยตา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 ย ยายบุญก็เลยบ่มีคำสิเว้าสิว่าโลดมานี่น้ำหุ่มนี่ก็ลืมเอายา เอาชอกมาขาหมดน้ำพี่น้องหมดหลายหลายจังสินั่งเศร้าหุ่มเศร้าเงาได้บ่บาดนี้ มันสิจอกวางเขาถงเขายายบุญมุนเบิดบาดนี้ล่ะโอ้ย เฮ็ดจังไดบาดนี้พี่น้อง พี่น้อง นั่งท้อแท้ก่อนจะเข้า นั่งทำใจก่อนจะเข้าพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮ็ดจังได เบิ่ง พี่น้องเบิ่งเอา เฮ็ดเปิ้นเดินเป็นเดนอยู่บ่มีหอดเข่า ยายบนก็เลยโอ้จะเสียจังไดพี่น้องเอ้ยนั่งท้อแท้นั่งน้อยอกน้อยใจจักเสียจังไดดี เฮ็ดอยู่บาง3 เดือนจักสิแล้วบ่แล้ว เฮ็ดอีหยังมาตี ถอนหญ้านี่แล้วพี่น้องหญ้าเป็นกอตากเขียวยงยงมีแต่หญ้ามันบ่แม่นเข่าเด้ โอ้ย บ่เรียงว่าเย็นมันเย็นอยู่เด้ลงมาถงมาทานี่ลมเย็นสวยๆเด้เศร้าๆจังสิ เขาก็บ่ได้กินไอ้ยายบนบ่ได้กินฮอดเขา แต่ว่าจักสินั่งได้นั่งบ่ได้บัดนี้โอ้ยหมดหลายคักมื้อรุ่นสิได้เอาชอกมานำอยู่ ได้เอาชอกเอายาโพลีดอนมาฉีดบนสินั่งอยู่นั่งเศร้าอันสั่นนั่งบ่ได้ดอกพี่น้องนี่หมดหลายแฮง โอ้ชีวิตของชาวนาจะเสียจังไดพี่น้องเอ้ยหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน แต่ว่าผลผลิตออกมาบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วราคาข้าวก็บ่ดีบาดนี้ โอ้ยท้อแท้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังได เอ้านางจมก็ได้ซ้ำนั่นล่ะนี่บุญสิลงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง สิเฮ็ดให้เบิ่งหน่อยว่ามันเป็นจังไดมันเป็นตาไหวบ่ <laughs> ตามนั้นนะพี่น้องเนาะ เอา โอ้ยเนาะ